รายการครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษนะครับศุกร์ 18 กันยายน 2563 ครับ เที่ยงนะครับเที่ยงตรง มีแฮชแท็กบัตรทองขึ้นมาครับเห็นบอกว่ามีการ ยกเลิกบัตรทองในหลายคลินิกนะครับนี่ฮะ ผมกำลัง เช็คข่าวนะครับแฟนรายการนี้ฮะ เอาจากข่าวช่อง 8 เลยนะครับเช็คเลยสปสช.ยกเลิกสัญญาคลินิกชุมชนโรงพยาบาลเอกชน64แห่ง ในการใช้สิทธิ์บัตรทองหลังมีการ เปิดโปงขบวนการโกงเงินครับ นี่ครับแต่ว่าวุ่นวายนะครับระงับสิทธิ์กระทันหันเนี่ยครับเป็นคลิปของคนนี้ ที่เอามาเปิดเผยนะครับเมื่อเวลา 8 โมงเช้านะครับบอกว่า ความวิปโยคเริ่มขึ้นเช้านี้ประชาชน ที่มาทุกคนไม่รู้ว่าบัตรทอง ใช้ไม่ได้ หลายคนทำอะไรไม่ถูก ลูกๆต้องจูงมือพ่อแม่กลับบ้านอย่างน่าเวทนา นี่แค่1ใน63โรงพยาบาลพวกโกงกินบัตรทอง พวกคุณมีคำว่ามนุษย์ไหมผมไม่อยากจะเรียกนะฮะ นี่ครับ นี่ครับก็อันนี้เป็นคลิปนะครับ คนดูไป 24,000 นะครับ ก็เหมือนกันนะครับเนี่ยฮะจากไทย PBS เลยจากไทย PBS เลยนะครับ นี่ฮะสปสช.ยืนยันจำเป็นต้องยกเลิกคลินิกโรงพยาบาล หลังขยายผลพบทุจริตบัตรทองกระทบประชาชน 800,000 คนระบุประชาชนเข้ารับหน่วยบริการของรัฐ ได้ทุกแห่งก่อนโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายแนะ ผู้ป่วย 4 กลุ่มเร่งติดต่อสายด่วน 1330 ครับ นี่ครับ กระทบสัญญาคลินิกโรงพยาบาลโกงบัตรทองครับ มีผลยกเลิกนี่ฮะ มีโรงพยาบาล นี่ครับ64 แห่ง นี่ครับ64 แห่งนะครับ ติดต่อ 1330 ครับติดต่อ 1330 นะครับ บัตรทองแต่ว่ายังไม่ขึ้นมานะครับ ยังไม่ขึ้นติดอันดับแฮชแท็กครับ บัตรทอง เอาใหม่ฮะ บัตรทอง นี่ครับ เอาแบบติดอันดับนะครับ โอ้โหนี่เอาดูคนรีทวิตไป 4,978 นะครับ คุณหวานเหยาหมิง ข่าวบัตรทองที่ทำให้สวัสดิการ การรักษาของประชาชนในเขตกทมนะครับย้ำในเขตกทมนะครับกว่า 800,000 คนโดนระงับสิทธิ์เพราะเกิดการคอร์รัปชันบัตรทองรัฐ จัดการปัญหาได้เน่ามากมันคือพื้นฐาน ของประเทศคุณได้ทำแค่เทประชาชนตามดำให้แบกรับกันเองนะครับ นี่ฮะ มีโรงพยาบาลบางไผ่ปิยเวชอะไรพวกนี้นะครับ คลินิกต่างๆ25 นาทีแล้วตอนนี้ทวิตข่าวบัตรทองวันนี้ตัดจริงๆแล้วนะครับเพราะ มีทุจริตบัตรทองแต่แก้ด้วยการตัดสิทธิ์โดยคำนึงถึงผู้ป่วยเลยแทนที่แก้ปัญหาให้ดีกว่านี้ ครับ64ที่โดนยกเลิกนะครับ ยกเลิกคลินิกชุมชนอบอุ่นโรงพยาบาลเอกชนจำนวน64แห่ง มีผลวันนี้ครับมีผลวันนี้ มีผลวันนี้นะครับแฟนรายการครับ แล้วก็นี่ มีคนเอา มีแฟนเพจนะครับตรงนี้ครับ นี่ฮะ คุณพี่แท้คนงามว่าตอนนี้เราเชื่อว่าน่าจะมีหลายคนเดือดร้อน อันนี้ของเราเจอมาเราไม่ทราบว่าเป็นโรงพยาบาลไหนเช็คสิทธิ์รักษาตัวเองด้วยนะคะนี่ฮะ โรงพยาบาลพระราม2ประกาศด่วนโรงพยาบาลพระราม2ขอยุติการให้บริการผู้ป่วยสิทธิประกันสุขภาพทั่วหน้าบัตรทอง ทุกประเภทนะครับทุกประเภท ตั้งแต่เวลาเที่ยงคืนของวันที่18กันยายนเป็นต้นไปนะครับ นี่ครับยกเลิก มีอะไรก็โทรถามนี่ครับ1330ครับ1330ทำไมเราไม่รู้เลยนะ คุณคอฟฟี่ NY บอกว่าเห็นข่าวเรื่องตัดสิทธิ์บัตรทองรัฐเงียบกริบโรงพยาบาลแจ้งกันเองอันนี้แย่มาก แล้วบางคนไปรู้ว่าเพิ่งรู้ว่าตัวเองไม่ได้สิทธิ์รักษาต้องกลับบ้านแบบนี้มันคือความเจ็บปวดมันคือความตาย คือโรงพยาบาลยังได้สิทธิ์บัตรทองอยู่ คนไข้ต้องแห่ไปกันอัดที่นั่นนี่คือการแก้ปัญหาทุจริตของรัฐนะ ทำไมอย่างนั้นนะ โอ้โห นี่มีคนเอาเรื่อง เครื่องบินพระที่นั่งมาเปรียบเทียบด้วยนะครับ 2,000 ล้านงบซื้อรถเกราะกองทัพอีก900 ล้านแต่ไม่มีปัญญาดูแลบัตรทองสวัสดิการของประชาชน เปิดแล้วย้ายสิทธิ์บัตรทองออนไลน์ง่ายๆนะครับอันนี้ช่อง 7 มาทำข่าวนะครับ ย้ายสิทธิ์บัตรทอง ออนไลน์ง่ายๆ ข่าวอมรินทร์ครับเช็คเลยสปสช.ยกเลิกสัญญาคลินิกโรงพยาบาลโกงบัตรทองกระทบประชาชน 800,000 คน เบื้องต้นให้ผู้กระทบรักษาพยาบาลที่ร่วมกับสปสช.ทุกแห่งในกรุงเทพฟรีครับ ทุกแห่งในกรุงเทพฟรี แล้วทำไมเขาไม่แจ้งก่อนล่วงหน้าเนาะ พูดถึงนะครับ อุ้ย 32 นาทีที่แล้วครับ นี่ครับอีจันนะฮะอีจันเปิดรายชื่อ คลินิกโรงพยาบาล64แห่งที่สปสช.ยกเลิกบัตรทองโกงบัตรทองครับ อันนี้สายด่วนภาครัฐเลยครับแฟนรายการนี่ฮะ37 นาทีที่แล้วครับยกเลิกสำนักงาน มาใหม่สำนักงานประกันหลักสุขภาพแห่งชาติประชาสัมพันธ์รายชื่อ คลินิกชุมชนอบอุ่นที่ยกเลิกสัญญาจำนวน64แห่งมีผลตั้งแต่18 กันยายน 2563 ครับทั่วกรุงเทพนี้นะครับอย่างไรก็ตามนะครับมีแฟนเพจ รู้จริงสิทธิ์บัตรทองสปสช.กทม.ครับ1330ครับ เข้าไปเช็คได้นะครับเข้าไปเช็คกันได้เลย ข่าวช่อง8ครับข่าวช่อง8บอกว่า ข่าวช่อง8บอกว่า มาดูช่องทางตรวจสอบสิทธิบัตรทองด้วยตนเองก่อนดีกว่านะครับ1ก็คือ ไปติดต่อด้วยตนเองที่สำนักงานกทม19เขตนะครับขอสปสช.เขต พื้นที่1ถึง13โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโรงพยาบาลของรัฐนะครับ2สายด่วนสปสช.1330กด2นะครับตามด้วยหมายเลขบัตรประชาชนนะครับ3ก็เป็นแอปพลิเคชันสปสช.นะครับ4ก็มี LINE Account สปสช.นะครับพิมพ์ @nhso สแกน QR code และอีกอันสุดท้ายก็คือเว็บไซต์นะครับ www.nhso.go.th นะครับ ขอบคุณทางช่อง8นะครับผม มาดูนะครับ ช่อง8บอกว่ากรณีนี้เกิดจากการเปิดโปงขบวนการโกงเงินบัตรทองเนื่องจากมีสถานบริการบางแห่งปลอมแปลงเอกสารเบิกจ่ายทั้งที่ไม่ได้มีผู้ป่วยมารักษาอย่างไรก็ตามสถานบริการบางแห่งถูกยกเลิกสัญญาได้ยื่นข้อมูลให้สปสช.ตรวจ สอบเพิ่มว่าเกิดจากความผิดพลาดในการลงข้อมูลไม่ใช่ทุจริตนะครับ นี่ครับเช็คเลยนะครับเช็คเลย เช็คเลย ติดต่อสายด่วนนะครับรีบติดต่อเลยนะครับ นี่ครับตอนนี้ก็ผมว่ากำลังจะเริ่มอลหม่านละ นี่ครับ18วินาทีที่แล้วทุกคนไม่ได้ยกเลิกบัตรทองวันนี้มีคนไข้มา ขึ้นสิทธิ์ว่างจะได้สิทธิ์ฉุกเฉินของสถานบริการ และได้รับการบริการแบบไม่เสียค่าใช้จ่ายสิทธิ์บัตรทองไม่ได้โดนตัดแต่สปสช.ยกเลิกกับคลินิก ที่มีการคอร์รัปชันครับ ที่มีการคอร์รัปชันนะครับ ลองดูนะครับแฟนรายการ ใครได้รับความ เสียหายเดือดร้อนจากเรื่องนี้ก็ รีบติดต่อนะครับ1330หรือ ที่ทาง ทางข่าวช่อง 8 ได้เขียนไว้ที่ผมรายงานไว้เมื่อกี้นะครับ นี่นะครับ บอกความแย่ของรัฐบาลชุดนี้ไปสิ้นไปหยุดอยู่ตรงไหนนะฮะบัตรทอง บัตรทองนะครับ โอเคนะครับแฟนรายการครับก็ ผมคิดว่าเย็นนี้แฮชแท็กบัตรทองน่าจะ ขึ้นนะครับน่าจะขึ้น แต่ตอนนี้ก็ ยังไม่แซงพายุโนอึลนะครับ แล้วก็แฮชแท็กที่ยังแรงอยู่คือ19กันยา ทวงอำนาจคืนราษฎรครับ ขอบคุณแฟนรายการที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษสวัสดีครับ